ครับสวัสดีครับช่องเชฟต๋อมพาทำกินครับวันนี้จะมาทำ เมนูกล้วยฉาบนะครับกล้วยฉาบ เอา แบบอร่อยอร่อยให้เลยครับวันนี้ ก็มีกล้วยกล้วยฉาบเนยนะครับกล้วยฉาบเนยน้ำผึ้งก็มีส่วนผสมดังต่อไปนี้คือ น้ำเปล่า สองถ้วยตวงนะครับเอาถ้วยนี้นะครับตวงสองถ้วยตวงถ้วยอะไรก็ได้ครับสองถ้วยตวง แล้วก็น้ำตาลทรายสองถ้วยตวงน้ำตาลปี๊บหนึ่งถ้วยตวง เนยร้อยกรัม แล้วก็มีมะนาวครับเอาไว้ตัดเวลาทำน้ำเชื่อมเสร็จ แล้วก็ใบเตยมิเอาทำกลิ่นเขานะครับขั้นตอนต่อไปคือการทำน้ำเชื่อมเลยนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำเชื่อมไปต้ม น้ำเชื่อมผมผสมไปแล้วครับ ต้มให้เดือดนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องเอาต้มนานนะครับไม่ต้องการเหนียวครับเอาแค่ น้ำเชื่อมได้ที่ เราก็ยกลงได้เลยครับเอาแค่เดือดนะครับ ต้มไม่เกินสิบนาทีหรอกครับเอาแค่เดือดเดือดแล้วก็หรี่ไฟไว้นิดนึงแล้วก็พอเลย ใส่เนยไปในตัวเลยครับทุกอย่างใส่ที่ส่วนผสมที่แนะนำเมื่อกี้ใส่ไปหมดเลยนะครับ ปล่อยให้เขาเดือดเขาร้อนเลยนะ ประมาณนี้ตอนการเตรียมกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้าครับหามๆนะกล้วยหามแก่จัด ประเภทบ่มบ่มและสุกง่ายๆนะฮะตัวเอามาทำ ลักษณะการเตรียมก็คือการ ล้างกล้วยให้เรียบร้อยแล้วก็ผ่า ผ่าเปลือกเขาใน สี่ สี่ส่วนนะครับเพื่อจะเอาเปลือกเขาออกง่ายๆเอาลงในน้ำกันเลยก็ได้ยิ่งง่ายนะครับลักษณะการปอก ก็ประมาณนี้ครับปอก ปอกเอาเปลือกออก ให้เรียบร้อยทำง่ายๆครับไม่ยากเปลือกออกง่ายดี พยายามปอกในน้ำครับก็จะช่วยในการปอกง่ายมาก เทคนิคการปอกก็คือเอาปอกในน้ำ นี่กล้วยจากสวนของเราเองเลยนะครับ เก็บมาใหม่ๆเมื่อวานนี้ครับ ในน้ำเนี่ยก็ใส่มะนาวใส่น้ำส้มนิดนึง แล้วก็เกลือนิดนึงนะครับอย่างละหน่อยนะครับ เพื่อ ไม่ให้เขาอ่าดำ ลักษณะกล้วยเขามียางเขาจะดำง่ายเราก็ต้องกันไว้ตรงนี้แหละ คือมีเกลือน้ำมะนาวน้ำส้มใส่ไปอย่างละหน่อยละหน่อย ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับเกลือเดี๋ยวมันจะเค็มไปก่อน ทีนี้เราก็เอามาสไลด์นะครับ วิธีสไลด์ก็มีขวางมียาวแล้วแต่ท่านจะชอบ ทำได้สองอย่างเลยนะครับอันนี้จะทำขวางนะครับให้ดูทำขวาง เครื่องสไลด์ก็หาซื้อเอานะครับ มาลองทำดู อาหารมื้อง่ายๆ ทำวันหยุดให้เด็กรับประทานนะครับ ลูกหลานหยุด ทำให้ลูกหลานทานได้เลย อ่า ต้มเดือดประมาณนี้ครับ พอได้เลยครับ เขาเดือดปุดๆนี่ก็พอได้เลยครับ อ่า ทีนี้ก็ยกลงไปพักไว้รอกล้วยทอดนะครับ ตามด้วยมะนาวที่เราเตรียมไว้ เพื่อจะให้มีรสมะนาวนะครับ สูตรนี้ เนยน้ำผึ้งผสมมะนาว กลิ่นมะนาวนะครับ กล้วยฉาบ เนยน้ำผึ้งผสมมะนาว พอน้ำมันตั้งเตาพอสมควรเวลา เราก็วิธีเช็คน้ำมันก็คือเช็คเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราทอดของที่มันจะติดน้ำมันง่าย เราควรจะเอาเกลือล่อในน้ำมันนิดนึงนะครับ ประมาณ ประมาณสักเนี่ยประมาณนี้ครับ ช้อนหนึ่ง ช้อนกาแฟนี่ครับ โดยรวมไปนิดนึง เพื่อไม่ให้ของติดในกระทะ ทีนี้ก็ โรยกล้วยห่างๆนะครับ ถ้ามันติดกันก็พยายามกระจายเขาออก กล้วยเขานิดนึง ทยอยทอดนะฮะ ไม่ต้องลงทีเดียวเยอะ ไฟปานกลางนะครับ ไฟที่ใช้ปานกลางนะครับ ไฟปานกลาง เออประมาณ ประมาณนี้นะครับ อ่อนมากก็ไม่ได้ ทีนี้ก็ตามด้วยใบเตยครับ ใบเตยเพื่อจะให้มีความหอม อ่า นิดหน่อยก็ใส่ได้ ก็ก็จะสุกพร้อมกันนะครับ ใบเตยก็จะกรอบ ใบเตยก็ทานได้นะครับ อ่า ทอด เราทอดพอ พอเหลืองๆพอนะครับ พอเหลือง ประกอบมานิดนึง ทีนี้เราก็จะเอาไปใส่กับน้ำเชื่อม ในรอบแรก ใส่น้ำเชื่อมเสร็จแล้วก็จะมาทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า พอน้ำเชื่อมอุ่นๆอย่างนี้กล้วยทอดยังใหม่ๆนะครับร้อนๆหน่อยแล้วก็มา มาใส่กันเลยนะครับ ราด ให้ทั่ว คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ น้ำเชื่อมจะใช้กับกล้วยอยู่ประมาณสอง สองหวีแล้วนะครับหวีใหญ่ๆ สองหวีได้ครับน้ำเชื่อมสูตรนี้ ที่ให้ไปเนี่ย ก็คือน้ำสองถ้วยน้ำตาล น้ำตาลสามถ้วย น้ำผึ้งอีกครึ่งถ้วยนะครับ สูตรนี้ อ่าทีนี้ก็ปล่อยให้เขาเย็นนะครับปล่อยให้เขาเย็น หลังจากเราทอดรอบแรกครับเอาไปคลุกกับน้ำเชื่อมเสร็จ เราก็จะนำมาทอดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ใช้เวลาสั้นมากนะครับเพื่อจะ ให้เขารัดตัวและกระจายน้ำเชื่อมให้ ให้สวยงามนะครับจะไม่มีการตกก้อนตกอะไรอยู่กับผิวกล้วย ก็จะประมาณนี้ครับ สาธิตอยู่นี่แค่แค่หวีเดียวนะครับ แต่สูตรน้ำเชื่อมที่ให้ไปคือใช้ได้กับกล้วยประมาณสองหวีนะครับ พยายามเกลี่ยไม่ให้เขาติดกันนะครับ ครับในในหลักการที่เราทำนี่ก็คือการแปรรูปอาหารนะครับ ถ้าเรามีกล้วยเยอะๆ ถ้าเราอยากให้เขามีรูปแบบการ รับประทานหรือว่าทำเป็น สินค้าไปจำหน่ายเราก็จะมีรูปแบบการ แปรรูปมาอีกแบบหนึ่ง แทนที่เราจะเอากล้วยหวีสองหวีไปขายได้ประมาณสักไม่เกินหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเรามาทำเป็นกล้วยฉาบเราอาจจะขายได้ประมาณสองสามร้อยครับ อีกอย่างเราก็แบ่งให้ลูกให้หลานรับประทานได้นะครับ อันนี้คือความหมายของการแปรรูปอาหารนะครับ เก็บไว้ทานได้นานๆด้วยครับ เป็นของว่างสำหรับครอบครัว สำหรับงานปาร์ตี้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือฝากไว้อีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ครับ ขออนุญาตท้ายๆจะขออนุญาตสรุป เมนูนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของน้ำเชื่อมก็มีน้ำสองสองถ้วย น้ำตาลทรายทรายแดงทรายขาวได้หมดสองถ้วย น้ำตาลปี๊บหนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำผึ้ง ครึ่งถ้วยนะครับ มะนาวตัด แล้วก็ใบเตยแต่งแกงกลิ่นนะครับ มะนาวครึ่งลูกครับ เอาตัดตัดตัดรสให้เขามีรสเปรี้ยวนิดนึง ลักษณะการทอดกล้วยก็เหมือนกันนะครับ เราจะทอดอยู่สองครั้ง ครั้งแรกคือ ทอดเสร็จแล้วก็มาอ่ามาใส่กับน้ำเชื่อม พอพักให้เย็นนิดนึงให้ไอ้น้ำเชื่อมแห้งนิดนึงเราก็ไปทอดรอบสอง ทอดรอบสองนี่เขาจะเอาเอาให้เหลืองพอดีครับเขาจะมีความกรอบ อันนี้อันนี้เขายังไม่เย็นดีครับเพราะเขาเย็นเย็นเขาจะมีความกรอบนะครับ หลังจากเขาเย็นเสร็จเราก็หาภาชนะใส่ ภาชนะแบบซีลนะไม่ให้มี อากาศเป็นสูญญากาศได้ยิ่งดีครับ เพื่อจะรักษาความกรอบของเขา อ่าก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับกล้วยฉาบสูตรนี้ครับ ลองทำลองอ่าเอาไปลองทำกินดูครับ ขอสรุปท้ายคลิปว่าถ้าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ทักเข้ามานะครับ ถ้าท่านมีความคิดเห็นว่าดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ จากเชฟต๋อมพาทำกินนะครับ ขอบคุณมากครับ กล้วยฉาบกรอบๆครับ